ไขข้อข้องใจนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลงทะเบียนเป็นสมาชิกก่อนที่จะมีการบริโภคสินค้าซื้อสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกของจอห์นคอยแล้วเพื่อนๆจะได้อะไร นี่คือประโยชน์ของเพื่อนๆไม่ใช่ประโยชน์ของผม เพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อว่าเฮ้ยไม่ใช่ประโยชน์ของคุณได้ยังไง คุณต้องมีอะไรบางอย่าง งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเราสมัครสมาชิก ผมหรือเพื่อนๆที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดเราได้สมัครสมาชิกนะครับ เราจะเป็นสมาชิกของ Join Coin Corporation ซึ่งสมาชิกของ Join Coin เนี่ยจะมีสิทธิพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือสิทธิในการสะสมคะแนนจากการบริโภคของเราเอง เพราะคอนเซปต์ของจอห์นคอยบอกว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ เราสามารถที่จะบริโภคสินค้าอะไรก็ได้ในเครือของจอห์นคอยซึ่งมีมากกว่า 30,000 รายการครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคความงามสุขภาพการเกษตร กลุ่มรถยนต์กลุ่มการเกษตร กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงิน แล้วทุกอย่างมันมีคะแนน รวมแม้กระทั่งสินค้าที่เพื่อนๆกำลังสนใจที่จะซื้อสนใจที่จะบริโภค ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สมัครสมาชิก ผมจะต้องเอาคะแนนไปให้คนอื่นนะ ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าผมจะต้องเอาคะแนนไปให้คนอื่น ซึ่งคะแนนนี้มันเป็นคะแนนของเพื่อนๆนะแล้วเพื่อนๆไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าให้เอาคะแนนไปใส่ให้คนนั้นคนนี้ที่อยู่นอกการควบคุมดูแลของสมาชิกของผม เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นฉันขอเอาคะแนนนี้เอาไปให้นายกซึ่งนายกไม่ได้เป็นสมาชิกในเครือของผม ผมไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ เพราะว่าผมเนี่ยดูแลสมาชิกในวงของผมเท่านั้น ผมไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะที่สามารถที่จะดูแลทุกคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายตลอดทั้งโลกนี้ไม่ใช่นะฮะ ผมดูแลเพียงแค่วงของผม ซึ่งคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยเขาสามารถที่จะมีรายได้หรือสร้างรายได้จากการบริโภคของตัวเขาเอง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่ผู้บริโภคเฉยๆ เราก็สามารถที่จะสะสมคะแนนได้ครับ หรือจะพัฒนาตัวเองในอนาคตเป็นผู้ขายเป็นคู่ค้าเป็นนักธุรกิจเป็นแฟรนไชส์ได้หมดเลยนะครับ ก็เพราะอย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าทุกๆสินค้ามันมีคะแนนและคะแนนนี้เอาไว้ปันผลตามแผนการตลาดของจอห์นคอยได้ด้วย แล้วก็ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะมากมายเลยครับของจอห์นคอยที่เราสามารถใช้สิทธิประโยชน์ในการบริโภคในการสะสมคะแนนในการทำธุรกิจ หรือจะต่อยอดเป็นกิจการของเพื่อนได้ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็นสมาชิกแล้วมันจะต้องมีแบบข้อผูกมัดอะไรไหมไม่มีข้อผูกมัดนะ เพื่อนๆไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตครับสิทธิพิเศษนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่ต้องต่ออายุสมาชิก ไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่ต้องเปิดบิลใดๆทั้งสิ้น เนี่ยครับให้เห็นภาพชัดเจน คนที่เป็นสมาชิกหรือมีรหัสสมาชิกเท่านั้นที่เขาจะมีสิทธิ์ในการสะสมคะแนน เพื่อปันผลตามแผนการตลาดของจอห์นคอย แล้วก็ยังมีสิทธิ์ในการสะสมรับของสมนาคุณต่างๆ สิทธิ์คะแนนในการสะสม เพื่อแลกซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลง สิทธิ์ในเรื่องของการเข้าร่วมโปรโมชั่น รวมแม้กระทั่งสิทธิ์ในการไปบริโภคสินค้าทุกๆสาขาทั่วโลกเลยนะฮะพอผมพูดตรงนี้เพื่อนๆอาจจะบอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยฉันไปสมัครที่สาขาเองก็แล้วแต่เพื่อนๆเพื่อนๆไปสมัครกับใครผู้นั้นจะเป็นที่ปรึกษาสำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาเพื่อนๆก็ต้องสมัครกับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะได้ผมเป็นที่ปรึกษาเพื่อนๆสมัครกับใครก็ได้แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะให้ผมเป็นที่ปรึกษาแล้วเพื่อนๆไปเป็นคนอื่นมันจะต้องเลือกแล้วครับผมต้องดูแลสมาชิกของผมก่อน ผมต้องให้สิทธิ์สมาชิกของผมก่อนสมาชิกของผมต้องสำคัญกว่าเพราะนี่คือหน้าที่ที่ผมดูแลผมสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะมีสิทธิประโยชน์เท่ากับสมาชิกในวงผมยกตัวอย่างเช่นโปรโมชั่นต่างๆการติดต่อโทรหาการติดตาม follow บริการหลังการขายผมต้องให้สมาชิกพรีเมียมของผมถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้สิทธิประโยชน์แบบนั้นเพื่อนๆต้องไปเรียกร้องเอากับผู้แนะนำของเพื่อนๆนั่นแหละคือที่ปรึกษาของเพื่อนเพราะฉะนั้นถามว่าสมัครกับใครสำคัญไหมสำคัญเพื่อนๆติดปัญหาอะไรเพื่อนๆอยากได้สินค้าตัวนั้นเพื่อนๆอยากได้โปรโมชั่นตัวนี้เพื่อนๆต้องไปคุยกับผู้แนะนำถ้าเพื่อนๆอยากได้บริการหลังการขายของผมเพื่อนๆก็ต้องสมัครกับผมไม่ใช่ไปสมัครกับสาขาเพื่อนๆไปสมัครกับใครก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รับรู้นะเพื่อนๆอาจจะได้เป็นสมาชิกของจอห์นคอยแต่อย่างที่ผมบอกครับผมไม่ได้มีหน้าที่ดูแลสมาชิกของจอห์นคอยทุกผู้แต่ผมมีหน้าที่ในการดูแลสมาชิกที่สังกัดในรหัสสมาชิกของผมเท่านั้นครับเท่านั้นเองนี่ฮะเห็นไหมโหเนี่ยถ้าเกิดเราได้เป็นสมาชิกนะสาขาเหล่านี้ห้างร้านเหล่านี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยและถ้าเกิดเพื่อนๆลืมรหัสสมาชิกเพื่อนๆติดต่อผมได้เพราะผมเก็บสถิติสมาชิกของทุกๆคนเก็บรายละเอียดเก็บที่อยู่เก็บสิ่งที่เราได้คุยกันทั้งหมดถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมดูแลแบบพรีเมียมแบบนี้ก็ต้องเลือกสมัครกับผมอันนี้มันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ผมไม่สามารถที่จะดูแลทุกคนได้และถ้าเกิดต่อไปในอนาคตเพื่อนๆอยากจะสร้างเป็นธุรกิจอยากจะแนะนำบอกต่ออยากจะขายแล้วอยากจะให้ผมส่งสินค้าให้กับลูกค้าอ้าวผมก็ต้อง support ลูกค้าของผมผมต้อง support สมาชิกของผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปอยู่กับผู้แนะนำที่เขาไม่ได้มีระบบ e-wallet อย่างผมไม่ support อย่างผมก็ตัวใครตัวมันละครับแล้วผมขอสงวนสิทธิ์นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสั่งซื้อสินค้าจากผมแต่ไม่ได้เป็นสมาชิกในเครือของผมผมขออนุญาตเอาคะแนนนี้ไปให้กับสมาชิกท่านอื่นที่ผมอยู่ในสังกัดแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้คะแนนเข้ารหัสสมาชิกของเพื่อนเองเพื่อนๆต้องไปติดต่อผู้แนะนำของเพื่อนอย่าหาว่าผมเห็นกับตัวนะแต่ว่างานผมเยอะจริงๆผมต้องดูแลสมาชิกของผมแค่ในวงของผมเนี่ยผมก็ไม่มีเวลาจะทำอะไรแล้วนะฮะเนี่ยครับผมต้องดูแลผมต้อง support ผมต้องส่งสินค้าให้กับเพื่อนสมาชิกแค่นี้ผมก็ไม่มีเวลาแล้วถ้าเกิดผมปิดการขายได้คะแนนมันก็ควรจะเป็นของผมเนาะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสมาชิกของผมผมลงคะแนนให้กับเพื่อนๆได้เลยเพราะมันอยู่ในกรอบการดูแลของผมเองนะครับแล้วก็ผมก็มีการันตีเรื่องของการจัดส่งครับเครื่องไม้เครื่องมือที่ผมจะแนะนำครับการแนะนำบอกต่อการสอนงาน นะครับนี่ครับเห็นไหมใครที่อยากจะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ผมก็สอนให้ผมสอนให้ฟรีๆนะฮะมีระบบการสนับสนุนบนโลกออนไลน์ครับมูลค่ามากกว่า7หลักครับซึ่งสมาชิกของผมก็ให้ใช้ฟรีทุกคนละครับอันนี้คือสิทธิประโยชน์พิเศษสำหรับทีมงานของผมเองนะฮะนี่ให้ดูแบบคร่าวๆเลยนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ไปนะครับหลังจากที่เพื่อนๆสมัครสมาชิกแล้วนี่ฮะเห็นไหมมีที่ปรึกษาให้มีทีมคอย support เพื่อนๆประเด็นที่เพื่อนๆสงสัยก็คือเพื่อนๆสมัครสมาชิกผมได้ประโยชน์หรือเปล่าอันที่หนึ่งเลยพอเพื่อนๆสมัครสมาชิกปุ๊บเพื่อนๆจะได้คือของแถมครับคู่มือในการดำเนินธุรกิจครับแคตตาล็อกสินค้าของ Join&Coin แล้วก็ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงขนาด175 ซีซีเอาไปใช้กันฟรีๆใครได้ครับเพื่อนๆได้ไม่ใช่ผมได้เลยนะอีกอย่างหนึ่งเรามาดูเรื่องของแผนการตลาดกันดีกว่าแผนการตลาดของ Join&Coin เนี่ยผมจะได้คะแนนผมจะได้รายได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆมีการบริโภคสินค้านี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆต้องมีการบริโภคสินค้าผมจะได้คะแนนซึ่งการสมัครเป็นสมาชิกมันไม่ใช่การบริโภคสินค้ามันเป็นการลงทะเบียนเป็นสมาชิกผมไม่ได้อะไรจากการสมัครสมาชิกของเพื่อนเลยนะ ไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียวหรือรายได้หรือค่าคอมมิชชั่นไม่ได้เลยสักบาทเดียวนี่ครับเห็นไหมผมจะได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆมีการบริโภคแต่การสมัครสมาชิกที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อนๆจะได้เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อนๆจะได้สิทธิประโยชน์ในการสะสมคะแนนสะสมคะแนนเพื่อรับเงินปันผลแบบนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆมีรายได้แบบนี้ถึงแม้เพื่อนๆจะไม่ได้ทำกิจการนี้ก็ตามบริโภคต่อเนื่องบริโภคต่อไปเราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงไม่แน่นะเพื่อนๆอาจจะมีการแนะนำบอกต่อคนที่เรารู้จักคนที่เพื่อนๆรู้จักแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเรารู้ว่าสมุนไพรตัวนี้ดีลองไปคุยกับคุณบุรินทร์ดูสิและถ้าเกิดคุณบุรินทร์เขาปิดการขายได้ผมก็เอาคะแนนลงรหัสของเพื่อนๆนั่นแหละผมไม่ได้เอาคะแนนเอามาใช้เองก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสมาชิกของผมผมก็เอาคะแนนลงให้หรือถ้าเกิดผมมีคนใหม่ผมอาจจะวางรหัสสมาชิกคนใหม่ต่อสายงานของเพื่อนก็ได้หรือถ้าเกิดผมอยากจะมีการบริโภคสมุนไพรในส่วนตัวของผมเองผมสะสมคะแนนของผมในรหัสของผมเต็มแล้วผมอาจจะเอารหัสของเพื่อนซื้อแทนผมก็ได้เพื่อนๆก็ได้คะแนนฟรีๆไปเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีคะแนนผมจะเอาไปลงให้เพื่อนๆได้ยังไงจริงไหมอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เพื่อนๆซื้อไปผมก็เอาไปลงคะแนนให้กับเพื่อนๆไม่ได้ผมก็ต้องเอาไปลงคะแนนให้กับคนอื่นเพื่อนๆจะบอกว่าเฮ้ยฉันขอเอาไปลงให้นายกที่เป็นหลานฉันที่เป็นผู้แนะนำคนนั้นคนนี้คนนั้นก็มันเกินกรอบการดูแลของผมผมจะเอาไปลงให้คนอื่นได้ไงผมก็ต้องเอามาลงคะแนนในรหัสในเครือข่ายของผมสิสรุปสุดท้ายแล้วใครได้ประโยชน์ครับในการสมัครสมาชิกเพื่อนๆผมโอเคอาจจะได้ประโยชน์ตรงที่ว่าผมมีเครือข่ายผู้บริโภคมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะได้คะแนนจากการสมัครสมาชิกของเพื่อนซะที่ไหนล่ะจริงไหมการสมัครสมาชิกของเพื่อนมันทำให้เพื่อนๆมีรหัสสมาชิกมันเปิดช่องทางให้ผมสามารถช่วยเหลือให้เพื่อนๆมีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากการบริโภคของตัวเพื่อนเองเพิ่มเติมจากการได้ใช้สินค้าที่ดีและเพื่อนๆสามารถใช้รหัสสมาชิกนี้ในการเอาไปใช้บริการทุกๆสาขา ทั่วโลกได้เลย คะแนนทุกๆคะแนนมันก็จะสะสมในรหัสสมาชิกของเพื่อนๆผมจะไม่มายุ่งกับคะแนนสะสมของเพื่อนๆเลย ในทางกลับกันถ้าเกิดผมมีคะแนนเหลือๆผมอาจจะเอาไปลงให้กับเพื่อนๆในรหัสของเพื่อนๆก็ได้ นี่มันคือการเปิดโอกาสให้ผมได้ช่วยเพื่อนๆ อีกอย่างหนึ่งโปรโมชั่นทุกอย่างที่ผมทำบางอย่างเป็นโปรโมชั่นของบริษัท แต่บางอย่างเป็นโปรโมชั่นส่วนตัวของผมที่ผมควักเงินซื้อเอง ควักเงินทำโปรโมชั่นเอง ผมก็ต้องระบุเงื่อนไขว่าโปรโมชั่นตรงนี้เฉพาะผู้ที่มีรหัสสมาชิกในสังกัดผมเท่านั้น ผมไม่ support สมาชิกในสังกัดของคนอื่น ผมต้อง support สมาชิกในสังกัดของผม ผมต้องสนับสนุนและดูแลสมาชิกในสหกรณ์ของผมเท่านั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้เป็นสมาชิกผม เพื่อนๆก็ไม่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมโปรโมชั่นกับผมนั่นไง นี่แหละคือประเด็นครับ นี่คือประเด็นใหญ่เลยที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลงทะเบียนเป็นสมาชิกก่อนที่จะบริโภคสินค้าหรือซื้อสินค้าเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยเอาไว้ก่อนตอนนี้แค่ขอทดลองเฉยๆก็ไม่มีปัญหานี่ครับเพราะการสมัครสมาชิกนี้มันไม่มีผลผูกมัดใดๆทั้งสิ้น สมัครครั้งเดียวสิทธิประโยชน์นี้จะติดตัวเพื่อนตลอดชีวิต ไม่มีค่ารายเดือน ไม่มีค่ารายปี ไม่ต้องต่ออายุสมาชิก ไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่มีการเปิดบิล และข้อผูกพันใดๆ แล้วเพื่อนๆจะกลัวอะไรอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆมั่นใจว่าอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาก็ลงทะเบียนไว้ได้เลย เพราะการบริโภคครั้งนี้ของเพื่อนเพื่อนๆจะมีคะแนนสะสมในรหัสสมาชิกของเพื่อนทันที และถ้าเกิดวันพรุ่งนี้ผมประกาศโปรโมชั่น เพื่อนๆสามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นผมได้เลยนะ โปรโมชั่นของผมแต่ละอย่างแต่ละอย่างลองถามสมาชิกดูได้ครับ สุดยอดกว่าโปรโมชั่นของจอห์นคอย แล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อนๆได้โปรโมชั่นของผม บางครั้งบางทีเพื่อนๆอาจจะได้เงื่อนไขของโปรโมชั่นจอห์นคอยด้วย ซื้อครั้งเดียวทำครั้งเดียวแต่ได้รับโปรโมชั่นจากผมและโปรโมชั่นจากจอห์นคอย ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้เป็นต้น สรุปแล้วการสมัครสมาชิกเพื่อนๆได้ประโยชน์หรือผมได้ประโยชน์มากกว่ากันครับก็แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกผมมีหน้าที่คือแนะนำเฉยๆแต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเพื่อนๆตัดสินใจว่ายังไม่สมัครสมาชิก ก็เป็นเรื่องของเพื่อนๆผมเพียงแค่แนะนำในสิ่งที่ดีที่สุดเพราะผมรู้ว่าการทำแบบนี้มันจะช่วยสร้างสิทธิประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ในอนาคตผมผ่านมาแล้วผมไม่ใช่นักขายผมไม่ใช่นักล่าค่าคอมมิชชั่นแต่ผมเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนๆเมื่อที่ปรึกษาเห็นว่าตรงไหนมันดีกว่ามันคุ้มค่ามากกว่าสำหรับตัวเพื่อนๆ ผมก็มีหน้าที่แนะนำครับส่วนเพื่อนๆจะตัดสินใจปฏิบัติตามหรือไม่เป็นเรื่องของเพื่อนๆผมสาบานตรงนี้เลยว่า สิ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆได้รับทราบรับรู้ทุกอย่าง ผมตั้งมั่นด้วยความคุ้มค่าสิทธิประโยชน์ของเพื่อนๆเป็นหลักโดยแท้บางครั้งบางที ผมอาจจะเสียสิทธิ์บางอย่างไป ผมอาจจะเสียโอกาสบางสิ่งไป ผมไม่แคร์ครับ ถ้าเส้นทางนั้นเพื่อนๆได้สิทธิประโยชน์มากที่สุด คุ้มค่ามากที่สุดสำหรับตัวเพื่อนๆผมก็เลือกเส้นทางนั้นแหละครับนี่คือคำสาบานของผมเลย หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในเจตนาที่ดีของผมนะครับ ผมไม่ได้เป็นนักขายทั่วไปครับ และเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตผม มิตรภาพและเพื่อนใหม่ การได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ ให้ได้มากที่สุด ให้ได้ดีที่สุด มันคือสิ่งที่ผมปรารถนามากกว่าครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม อยากจะพูดคุยอะไรกับผมเพิ่มเติม แบบตัวต่อตัวก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมทีมเดียวกัน สหกรณ์เดียวกัน เครือข่ายเดียวกันกับเพื่อนๆในเร็ววันนี้นะครับ สวัสดีครับ